ไปทำความสะอาดเช็คเครื่องตัว HP นะครับ ตัวนี้เป็น Small Form Factor HP ProDesk 400 G3 SFF นะครับ ซิลิโคนแห้งจัดเลย เหลือเป็นเกล็ดๆ ถอดแรมออกมาขัดทำความสะอาดนะครับ แรมรู้สึกจะมีคราบดำๆรอยดำด้วยนะ นี่นะครับ นำไปเป่าฝุ่นมาแล้วเราก็มาฉีดน้ำยาล้างสล็อตแรมล้างซ็อกเก็ตนะครับ ขัดขัดปัดปัดถูถูเอาคราบเอาฝุ่นออกให้นะครับ วัดถ่านด้วยนะครับ ถ่าน 0.4 โวลต์ ถ่านไฟหมดครับ เปลี่ยนถ่านอีกหนึ่งก้อน เสร็จเรียบร้อยใส่ซิลิโคนใหม่ ล้างซิงค์พัดลมนะครับ เปิดเครื่องเทสดู ข้างในสะอาดนะครับ แต่ว่าข้างนอกยังไม่สะอาด เดี๋ยวค่อยไปเช็ดกันต่อ ตัวนี้ใส่แรม 12 กิก SSD 240 นะครับ เรียบร้อย